สวัสดีครับ พบกับ TKrangers นะครับ reset ลีก พี วี พี เรียบร้อยนะครับอ่ะเมื่อคืนนะครับ ผมไม่รู้ว่า reset ลีกกี่โมงนะครับ ดูบอลนะไม่ได้เข้าเกมนะครับอ่ะก็สมหวังกันไปสักทีหนึ่งนะสำหรับเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับกับแมนซิตี้นะ ก็คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกคือ ผมว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะเกมมันมันค่อนข้างจะอึดอัด แต่เราก็คิดอยู่แล้วว่ารูปเกมน่าจะเป็นแบบนี้นะครับแมนซิตี้ก็เกือบไปอยู่เหมือนกันนะเออเสียเดอะบอยไปนะครับ แล้วก็ เกือบแบบบิดเจียนอยู่เจียนไปเหมือนกันนะ เพราะว่าอ่าอินเตอร์นะครับก็ไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็แบบลูกากูนี่คือดวงเขาแบบดวงสกัดอะดวงสกัดประตูทีมตัวเองนะอ่ะสุดท้ายก็จบเกมกันไปนะครับแมนซิตี้ก็คว้าแชมป์นะได้ triple แชมป์ไปนะครับอ่าถือว่าเป็น น่าจะเป็นทีมที่สองอ่าต่อจากแมนยูโหถือว่าเป็นแมนเชสเตอร์เมืองเดียวแล้วนะ ที่ทำ triple แชมป์ถ้วยใหญ่ นะครับอ่าแชมป์ลีก เอฟ เอ คัพแล้วก็ แชมป์ยุโรปนะครับก็ได้ถ้วยแชมเปี้ยนลีกอ่ะก็ยินดีด้วยนะสำหรับคนที่เป็นสาวกทีมแมนซิตี้นะครับอ่ะส่วนในเกมเมื่อคืน reset ลีกกี่โมงไปดูอ่ามาบอกกันสักนิดนึงผมไม่ได้ดูนะว่าแบบ reset ตีหนึ่งไหมนะครับ อ่ะวันนี้นะครับก็จบ Master หนึ่ง สองสัปดาห์ติดอ่ะแต่ว่าผมต้องใช้ อ่าขนลุงฟรีนะครับจากใน part อ่าสิบ สิบชิ้นนะครับก็สามารถที่จะจบ Master หนึ่งนะเหมือนมีความรู้สึกว่า Master สองเนี่ยทีมที่แบบ อ่ายังไม่ได้โหดขนาดนั้นเนี่ยก็เริ่มจะมีเยอะขึ้นเหมือนที่โหดๆจะขึ้นไปที่ Master หนึ่งกันเยอะเลยนะครับแต่ว่าการขึ้นตำนานของ ไอ ดี หลักผมเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะอ่ะซึ่งวันนี้ ตัวที่ผมมองว่าเป็นปัจจัยของผมเลยนะครับการได้ม็อบเข้ามาอ่าค่อนข้างจะมีผลอยู่เหมือนกันนะ ทั้งเกมนั่นเองเกมตั้งรับครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักถือว่าเป็น Ranger ตัวปกติของตัวเกมนะที่มันช่วยให้ทีมผมเนี่ยขึ้น Master หนึ่งได้ก็ไม่ได้ยากเย็นมากนักนะครับ อ่ะอย่างแรกนะอ่าผมเปิดได้มูลจระเข้ซ้ำมาหนึ่งตัวในรอบนี้แหละรอบม็อบนะครับแล้วก็ทำเป็นเก้าดาวนะครับแล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วว่าไอ้ตัวแรกอ่ะ ผมนะครับได้ความสามารถเก้าดาวเนี่ยเป็นอันนี้ก็เออเป็นเป็นร่างโคลนก่อนนะครับแล้วผมเนี่ย ใช้นะครับตั๋ว reset ซึ่งตั๋ว reset เนี่ยมีน้องๆถามเข้ามาผมก็ไม่ได้ตอบนะขออภัยด้วยคือเนื่องจากว่ามันเป็นคำถามพื้นฐานมากนะครับตั๋ว reset ความสามารถเก้าดาวเนี่ย เกมจะแจกในเดือนที่มันพิเศษจริงๆคือเขาก็จะไม่ค่อยได้แจกจะเหมือนกับ เหมือนกบเก้าดาวประมาณนี้ที่แบบไม่ได้แจกกันง่ายๆนานๆจะแจกทีนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือต้องไปซื้ออ่านะครับซื้อแพ็กเกจนะครับเขาก็จะให้ตัว reset ความสามารถมาซึ่งผมมีอยู่อันนึงเนี่ยผม reset ได้เป็นอันนี้ต่อต้านการเปลี่ยนสภาพจบเลยเพราะว่าผมจะไม่ซื้อแพ็กเกจ reset เยอะไปมากกว่านี้นะนะครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยได้มาอีกหนึ่งตัวโชคดีมากตัวเดียวเลยนะครับมันได้อันนี้เลยหยุดปฏิบัติการชั่วคราวนะก็คือหยุดห้าวินาทีนั่นเองนะครับก็เลยเอาตัวใหม่เนี่ยทำเป็นเก้าดาวแล้วตัวเก่าตีบวกนะครับมันก็เลยทำให้ combo ของทีมผมเนี่ยเป็นไปในทางหยุดห้าวิตึงๆอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ combo นี้อ่ะเดี๋ยววันนี้มาเล่นกันให้ดูครับ พีชีพสองอ่าอ่ะรีวิวตัวนี้กันสักนิดนึงนะครับมูลจระเข้นะครับอนาคตเดี๋ยวก็คงจะโดน nerf ไปตามปกตินั่นแหละนะครับแต่ตัวนี้ผมมองว่าเป็นปัจจัยหลักส่วนหนึ่งเลยนะของทีมผมเพราะว่าพอมันเป็นไฟปุ๊บเนี่ยมันช่วยสกัดเอเลนในเกมตั้งรับคือเอเลนเกมตั้งรับเนี่ยยังค่อนข้างโกงน่าเกลียดยังค่อนข้างข้ามมาข้ามมากระทืบแบบโกงค่อนข้างจะโกงมากนะซึ่งผมใช้ตัวไฟตัวนี้มูลจระเข้เนี่ยมันช่วยหยุดยั้งได้เยอะอยู่เหมือนกันอ่านะครับแต่เริ่มจะลดน้อยลงแล้วผมเริ่มเห็นแล้วว่าตัวนี้เริ่มจะ nerf นะครับในขณะที่เอเลนยังข้ามน่าเกลียดอยู่นะครับแต่ก็ช่วยได้เยอะนะครับหนึ่งคือสกัดเอเลนได้นะครับสองนะครับก็คือใช้ พี ชีพสองอ่านะครับอ่ะ พี ชีพสองเนี่ยก็อ่าจะช่วยนะครับ สุ่มให้ศัตรูนะครับอ่าไม่ใช่ดิ พี ชีพสอง พี ชีพสองตายปุ๊บอ่า พี ชีพสองเนี่ยตายปุ๊บเนี่ยมันจะสุ่มนะครับใน พี วี พี เนี่ยจะสุ่มติดเจ็ดสิบสองเปอร์นะครับให้ Ranger ฝั่งศัตรูเนี่ยทั้งตัวอ่าภาคพื้นตัวบิน summon ตายหนึ่งตัวนะครับ rate ติด พี วี พี เจ็ดสิบสองเปอร์ Guild War หกสิบเปอร์โหมดอื่นๆใช้ไม่ได้แต่ P ชิปหนึ่งเนี่ยโหมดอื่นๆจะใช้ได้สุ่มติดสิบเปอร์นะครับแต่ว่า พี วี พี กับ Guild War เนี่ยสี่สิบเปอร์ P ชิปสองเนี่ยมันก็เลยจะใช้ค่อนข้างจะดีกว่า อ่ะซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะได้ Ranger ตัวดีๆนะครับแต่ไม่มี ไอ ดี นะเปิดกาชาก็ไม่ได้นะอ่ะผมแนะนำเพจซื้อขาย ไอ ดี เกม Line Ranger เพจนี้นะครับ พี เอ็ม อาร์ จี อ่ะเป็นเพจของภูมินนะครับอ่ะใครที่เล่นอยู่มานานเนี่ยอยู่ทางฝั่งซื้อขายดีก็น่าจะรู้จักภูมินเป็นอย่างดีนะครับก็ช่อง YouTube ก็มีนะครับเพจก็ตามนี้ พี เอ็ม อาร์ จี อยากซื้ออยากขาย ไอ ดี เกม Ranger นะครับอยากได้ ไอ ดี หล่อเท่อ่ะ collabo คู่เทพที่ยังเก่งที่ยังโหดนะครับ collabo บวกกับแสงมืดเจ๋งๆนะครับก็ไปหาดู ไอ ดี ได้เลยนะครับที่หน้าเพจของ พี เอ็ม อาร์ จี ตามนี้อ่านะครับสอบถาม ไอ ดี อยากได้ ไอ ดี แบบไหนนะครับก็ทักแชทสอบถามไปที่เพจของ พี เอ็ม อาร์ จี ของน้องภูมินนะก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์อ่ะไปหาดู ไอ ดี โหดๆมาหยิบจับใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะส่วนของ status เนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวเลขที่ทำขึ้นมาประกอบอะประกอบ Ranger เท่านั้นนะผมจะไม่ค่อยสนใจตัวนี้มากนักผมจะสนใจเรื่องของการใช้งานจริงนะครับแต่ว่าตัวเลขเขาก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะพลังโจมตีกายนะครับอยู่ที่ล้านสามอ่านี่เป็นเก้าดาวบวกหนึ่งนะครับพลังชีวิตนี่สิบห้าล้านนะผมผมมองว่ามันก็ดูค่อนข้างจะถึกจริงได้อยู่เหมือนกันแต่พอตายปุ๊บไม่กลัวเราให้มันเสี่ยงพีชีพไปครับตำแหน่งยืนเนี่ยจุดห้าสิบถือว่าเป็นตัวชนใกล้นะเคลื่อนที่ใช้ได้ด้วยครับความเร็วในการโจมตีสูงแต่ก็ไม่ได้หวังผลอะไรจากตรงนี้นะอะ cooldown Ranger ปกตินะครับก็ธาตุปกติจะเป็นอ่าเจ็ดวิ นะครับแสงมืดจะเป็นแปดวิ max ก็หารครึ่งอันนี้ตีบวกไปนะคือแร่ธาตุใช้เยอะค่อนข้างมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะถือว่าเป็นตัวที่ผมผมมองว่าถ้าใครเปิดได้แล้วแบบไม่มีทางเลือกหรือจะใช้ combo ก็เป็นตัวที่น่าสนใจแต่ถ้าเกิดเอาจริงเอาจังนะไปปั้น collabo ดีกว่าเออเผื่อบางคนแบบว่ายังต้องการปั้นทีมหลักๆอยู่นะครับ คือตรงนี้เนี่ยอ่า skill หนึ่งนะครับก็ เป็น buff สะท้อนนะเปลี่ยนจากการโจมตีปกติเป็นโจมตีพื้นที่นะครับ skill กว้างสองร้อยหกสิบจุด cooldown skill สิบสองวิไม่ค่อยได้หวังผลอะไรมากนะส่วน skill นี้ก็เป็น damage ขัดขวาง heal นะครับแล้วก็ลดอัตราหลบ skill คือมันไม่ทะลุนะถ้าทะลุก็จะดีมากกว่านี้นะครับอ่ะกว้างสามร้อยสามสิบจุด cooldown skill ultra สิบสอง hyper เก้านะครับอ่าเก้าดาวก็เก้าเช่นเดียวกันนะอ่ะแน่นอนครับความสามารถ hyper พีชิปสองนะครับซูมติดใน พี วี พี จะดีมากค่อนข้างจะดีมากนะส่วนความสามารถเก้าดาวผมได้เป็นอันนี้มันก็เลยเป็น combo ที่แจ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับว่าเมื่อเจอนะครับอ่านะครับมูลจระเข้ในเกมตั้งรับมันจะเป็นยังไงบ้าง โอเคตัวแรกที่ผมจะนำมาทดสอบนะครับเป็นเอเรนนะอาเกียร์เป็นเกียร์พื้นฐานตามนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมา ลองดูกันนะครับว่าเมื่อไปเจอนะครับอันนี้คือเราแพ้ธาตุเขานะ อ่านะครับเราแพ้ธาตุเขานะครับ ดูนะครับเกมนั่นเองนะครับกับเกมตั้งรับตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจับแปลกๆอยู่เหมือนกันนะเอเรนเนี่ยในเกมตั้งรับเขาเนี่ยจะข้ามแบบค่อนข้างจะโกงมากคือเกมนั่นเองเนี่ยจะประมาณหนึ่งนะครับ อ่านะครับเกมนั่นเองก็จะเน้นใช้เป็น combo ครับป่วนก็จะประมาณหนึ่งอันนี้ก็ข้ามได้แล้วนะเฮ้ยข้ามได้แล้วนี่ อ่าแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือบอทด้วยครับเกมนั่นเองเกมตั้งรับนะครับอันเดี๋ยวดูนะโดนหยุดห้าวินาทีแบบตึงๆนะครับ โดนตีป้อมแตกไปเนี่ย อ่าแต่ว่าหยุดห้าวินาทีจากตัวของมูลชาละวันเนี่ยยังถือว่า rate การติดยังถือว่าอ่ายังไม่ได้โหดจัดมากนะอันนี้ผมเคยแจ้งไปแล้วนะครับว่าในเรื่องของความสามารถ hyper เนี่ยมันก็มีค่าแฝงอยู่เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะไม่ไหวเลยครับโดนหยุดห้าวินาทีไปตึงๆครับแล้วก็แพ้ธาตุ นะครับ อ่าถือว่าข้ามได้อยู่เหมือนกันนะแสดงว่าเกมป้องกันเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังออกมาขวางได้เยอะอยู่นะ โอ้โหแล้วดูครับไหลมาเลยครับ คือมันอาจจะแบบว่าไม่ใช่ตัวที่แบบโดดเด่นทางด้าน damage นะ คืออย่างที่บอกนะว่าผมเนี่ยเน้นเอามาใช้งานอ่ะดูครับว่าฆ่าเขาไปบึ้ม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  ตายไหมอ้าว ไม่ติดเลยเกมตั้งรับทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้โหตอนแรกผมก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันจะดูดีนะอ่ะเดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่น อ่ะเดี๋ยวลองยิงเขาดูนะครับ อ่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมจะตายสักทีหนึ่งนะก็ถือว่า โอ้โหอันนี้คือ ผมเพิ่งทดสอบนะผมรู้สึกว่าความสามารถหยุดห้าวินาทีเนี่ยมันติดดูไม่เยอะเท่าแบบตัวที่มันติดดีๆนะครับแล้วก็เมื่อกี้พีชีพทำไมถึงพีชีพไม่ไม่ไม่ขึ้นสังงันนะอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนอีกหนึ่งตัวมาทดสอบนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ทดสอบกันสี่ตัวนะครับ อ่ะขอลองเป็น แพ้ธาตุอีกหนึ่งตัวนะอ่ะผมจะใช้เอมิเลียนะครับอ่ะเกียร์อาจจะยังไม่ค่อยโหดมากนักนะครับ อ่ะมาลองดูกันครับอันนี้น่าจะแบบ ต้องต้องแพ้เยอะขึ้นหน่อยไหมอ่ะเดี๋ยวต้องลองดูนะ เอมิเลียแม้ว่าจะโดน nerf เยอะนะครับแต่พื้นฐานของมันเนี่ยถือว่ามันเป็นตัวที่โกงมาตั้งแต่แรกเยอะอยู่เหมือนกันนะ มันก็เลย ยังถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานดีครับ อ่ะอันนี้คือจะแพ้แบบง่ายได้เลย นี่ นี่คือผมก็หวังผลตรงนี้อยู่เหมือนกันนะ คือเอาไปเจอแบบธาตุไม้ที่แบบเปราะๆแล้วอย่างนี้นะครับ อ่านะครับอ่ะไม่ได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวผมลองแช่มันจะมีตายสักตัวหนึ่งไหมอ่ะตายไปนี่สุ่มนี่เออนะครับอันนี้คือติดเยอะขึ้นหน่อยนึงนะ แต่ก็เรียกได้ว่าจระเข้เก็บกวาดแบบว่าเอมิเลียได้แบบค่อนข้างจะง่ายดายเลยนะครับ อ่ะอันนี้ลองเอาเป็นชนะธาตุเขาบ้างนะครับ ก็จะเอาเป็นอัลเบโดนะครับ อ่ะมาลองดูครับอัลเบโดครับก็เกียร์กึ่งกึ่งจะฟรีนะครับ อ่ามีแค่กระดิ่งนะ อ่ะส่วนคริสต์มาสนี่มีคนมองข้ามช็อตไปแล้วนะว่าจะรอคริสต์มาสว่าจะมีเกียร์แปดดาวไหมอ่ายังไม่การันตีนะครับทั้งรอบของจันทรานะครับคือมันต้องมีถ้าเกิดคิดแบบพื้นฐานนะต้องมีแน่ๆแต่ว่าเขายังไม่ได้การันตีว่าจะทำทันไหมจะทำเสร็จไหมนะครับ อ่ะดูครับข้ามไปไม่ไม่ตายนะไม่ตายนะครับดูนะครับเออ ดูครับน้ำข้ามไปครับอาเบโดข้ามไปเขามี damage มี stun นะแต่ว่าไม่ตายครับ โอ้โห
Invincible.
ดูครับนี่ครับคือเนี่ยจุดนี้ที่ผมเนี่ยอยากจะให้เห็นนะครับว่าเฮ้ย มันมันค่อนข้างจะดูถึกนะอ่าแม้ว่าดูความสามารถก่อนติดไหม อ้าวทำไมไม่ติดแต่โดนลงน้ำแข็งโดนลงน้ำแข็งไม่สุ่มพีชีพหรือวะเนี่ยหรือว่าเกมบอทเกมตั้งรับมันแบบพีชีพ ง่อยกระลอกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้แต่รู้สึกว่าเนี่ยคงโดน nerf ไปแล้วล่ะคือก่อนหน้านี้ผมใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะดูโหดมาก อันนี้เราก็เพิ่งเห็นอยู่เหมือนกันนะว่าเกมตั้งรับเนี่ยตัวมูลจระเข้มันก็ดู แต่ถึกนี่คือแน่นอนมันถึกมาตั้งแต่ตอนเดือนของมันเลยนะแล้วชนะเฉยเลยครับ ไฟชนะนะแต่ว่าชนะเพราะว่าอัลเบโดมันข้ามมานะ อ่าแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ควรจะแพ้อยู่เหมือนกันนะมันควรจะกระโดดข้ามแล้วไปตีป้อมเขาสิเออทำไมเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้นะ อ่ะก็โอเคอย่างน้อยๆก็เรียกได้ว่า มีความถึกอยู่เออนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองตัวสุดท้ายนะครับก็เอาเป็น ตัวนี้แล้วกันอ่ะผมใช้คู่เลยดีกว่ามานะครับใช้ไก่ทองครับคู่เบาล็อกครับเพื่อที่จะทดสอบดูเลยนะครับว่าความถึกของมันจะเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็การสุ่มติดโอ้โหจะดูเหมือนเกมตั้งรับจะสุ่มติดไม่ค่อยดีนะ อ่ะมากด auto ไปเลยครับ อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเกมนั่นเองนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับดูครับดูมีความถึกนะเรียกได้ว่ารับ damage ได้แบบ ตึงอ่ะตึงเลยอ่ะคือตึงเลยครับ นี่นี่เมื่อกี้อ่ะเห็นแล้วอันนี้คือตายแล้วนะ ตายแล้วครับ ตายแล้วสุ่มติดไปพีชีพครับค่อนข้างจะชัดเจนครับ นี่นี่ตายแล้วสุ่มติดไปพีชีพเอ้ยทำไมทีอย่างนี้ดูจะติดดีหรือเอาคอยชื่อมันแบบแบบเป็นตัวแมนแมนไงลูกผู้ชายพอครับถ้าศัตรูเหลือน้อยครับก็จะไม่ติดใช่ไหมอันนี้มาสองตัวนี่ติดยับยับเลยครับสังเกตว่าเมื่อโดนนะครับลงน้ำแข็งแล้ว ยิงขีปนาวุธไปอย่างเงี้ยดูมันจะไม่ค่อยติดนะแต่พอโดนตีตายนะครับมันจะติดเยอะนะเมื่อกี้เห็นเลยนะครับว่าจะติดเยอะก็ต่อเมื่อ โดนตีตายนะไม่ใช่โดนน้ำแข็งนะ อ่ะโอเคแบบนี้ถือว่าโอเคแล้ว ความสามารถกับความถึกในเกมตั้งรับถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะส่วนพีชีพก็จะเห็นว่าต้องโดนยิงนะครับโดนยิงตายที่ไม่ใช่แบบโดนลงน้ำแข็งนะอ่ะเดี๋ยวลองมาสลับมาเป็นเกมนั่นเองเหมือนเดิมครับ โอเคนะครับการทดสอบมูลราชาจระเข้ในเกมตั้งรับผมถือว่าพอใจนะในระดับของ Ranger ประมาณนี้ครับหนึ่งความถึกถือว่าเฮ้ยถึกเกินเบอร์อยู่เหมือนกันนะรับ damage ธาตุน้ำได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับส่วนความสามารถ hyper หยุดห้าวินาทีแม้ว่า rate ติดจะเหมือนไม่เหมือนกับตัวที่มันติดดีๆซึ่งอันนี้เคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าความสามารถ hyper เนี่ยมันก็มีค่าแฝงของ Ranger นะบางตัวก็จะติดดีกว่านะครับแต่ว่า มันก็ยังติดอ่าถือว่าเอามาเสริมกับ combo ทีมผมนะก็จะใช้ตัวอื่นๆที่มีหยุดห้าวินาทีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ combo อันนี้อีก พีชีพสองอ่านะครับก็สุ่มติดใน พี วี พี สูงถึงเจ็ดสิบสองเปอร์เลยนะต้องตายก่อนนะครับแล้วก็เมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้ทดสอบนะโดนลงน้ำแข็งได้เหมือนจะไม่ค่อยติดแต่ถ้าเกิดโดนยิงตายนะครับตามปกติเนี่ยมันก็จะสุ่มติดดีนะครับแน่นอนครับมา combo กับม็อบนะครับอ่าผมเห็นเนี่ยตัวเอฟเฟกต์มันหน้าตาเหมือนกันเลยนะอันนี้ก็เป็นปีศาจสีม่วงๆมีปีกนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเออทำหน้าตามันคล้ายกันมากจนแบบแทบจะเป็นตัวเดียวกันนะซึ่งม็อบจะเป็นการปล่อยตัวแล้วสุ่มติดนะครับ rate สามสิบเปอร์นะครับแต่ว่าถ้าช่วงไหนติดดีก็ติดดีๆอยู่เหมือนกันนะคืออย่างน้อยๆเนี่ยก็เหมือนแบบช่วยทำให้ศัตรูเนี่ยลดปริมาณอ่าลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาทดสอบกันครับเนี่ยอย่างที่บอกว่าผมจะเจอเอเรนนะครับค่อนข้างจะเยอะ คืออย่างน้อยๆเนี่ยมันสกัดเอเลนไม่ให้เข้ามากระทืบป้อมง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะเพราะว่าเอเลนเนี่ยในส่วนของเกมตั้งรับเนี่ยเขาค่อนข้างโกง นะครับค่อนข้างจะกระโดดข้ามมาอย่างน่าเกลียดนะอ่าแต่การที่ผมเนี่ยใช้มูลนะครับ ราชาจระเข้นะผมรู้สึกว่ามันสกัดได้ดีขึ้นนะครับคือข้ามมาได้แหละแต่ว่าก็ข้ามมาไม่สุดปกติมันจะข้ามมากระทืบจนสุดนะนี่เห็นว่าข้ามมาปุ๊บหายไปเลยครับ อ่าข้ามมาปุ๊บหยุดได้แค่ตรงนั้นคือข้ามมาได้แบบเปราะเดียวเท่านั้นโอ้ยเมื่อกี้เห็นเลยนะเออเมื่อกี้เห็นเลยครับว่ามูลราชาจระเข้ครับสุ่มไปนู่นหมดเลย นี่เพราะว่ามูลจระเข้ผมเมื่อกี้ตายหมดเลยนะ นี่ครับ อ่ะดูกันเอาครับเอฟเฟกต์อาจจะดูยากสักนิดนึงนะครับ คือต้องอย่าลืมนะ Ranger มันมีเรื่องของการแพ้ทางธาตุกันวนไปวนมาทั้งทีมนะอ่าขึ้นอยู่กับว่าบางตัวจะติดดีในระดับไหนนะครับ นี่คือผมเลือกใช้ลูเดียสในเกมนั่นเองด้วยนะครับเนื่องจากว่า มันมี buff สะท้อนนะครับ อ่าพอมี buff สะท้อนปุ๊บเนี่ยบางทีมันก็แบบตีเข้ามา <laughs> แล้วก็ตายเองซะเยอะก็มีอยู่เหมือนกันนะ โหแต่ว่าทีมแถวนี้โหดนะครับทีมแถวนี้ค่อนข้างจะโหดๆนะเพราะว่าก็ลงมาจาก Master หนึ่งกันทั้งนั้นครับ นี่ครับเมื่อเล่นเป็นทีมคือตรงนี้เราจะมองไม่เห็นเขานะว่าแบบเอ้ยเขาโดนหยุดห้าวินาทีไปกี่ตัวนะครับซึ่งทีมผมเนี่ยตัวหนืดก็จะเหลือในทีมแค่สองตัวแล้วนะเออผมยังใช้อนุบิสนะครับกับปู่นะครับ ก็อนุบิสอาจจะต้องติดทีมยาวๆสักนิดนึงนะไอ้ไม่ใช่สิปู่ปู่ผมเนี่ยจะติดทีมยาวสักนิดนึงส่วนอนุบิสเดี๋ยวต้องดูในอนาคตคือทีมเนี้ยผมยังดูไม่ออกเลยครับว่าถ้ามี Ranger ตัวใหม่ดีๆเข้ามายิ่งเป็นทาง combo เนี่ยผมจะเอาตัวไหนออกดีนะครับเพราะว่าเลมเอมิเลียผมทำเก้าดาว max ผมก็ไม่เอาออกจากทีมอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้สน top ตำนานว่าเขาจะปรับทีมเป็นยังไงนะครับ Ranger จะเป็นยังไงนะการปั้นทีมของเราเนี่ยมันก็จะมีตัวที่รักตัวที่ชอบนะครับถ้าการใช้งานมันแบบยังแบบดี ในระดับที่ว่าแบบเฮ้ยก็ยังดีนะไม่ใช่แบบโอ้น่าเกลียดเลยเอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้เนี่ยผมก็จะยังใช้อยู่นะครับ อ่ะทีมนี้ตึงอีกแล้วนะตึงแบบตึงเปรี้ยเลยครับแต่ก็มีเอเลนอย่างที่บอกเลยครับว่าลีกแถวนี้เนี่ยจะยืนพื้นด้วยเอเลนค่อนข้างจะเยอะมาก อ่านะครับบางทีมก็จะเป็นบาวไมกลเนี่ยอย่างเงี้ยครับบางทีมก็จะใช้เป็นบาวไมกลเหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับว่าจะใช้ก็ได้นะไม่ได้ว่ากันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้เหมือนเขาล่อซื้ออยู่เหมือนกันนะมี Ranger ตัวโหดเพียบเลยแต่ว่ามีตัวอื่นที่แอบมีความเปราะบางอยู่ในทีม อ่ะเดี๋ยวลองดูกันครับคือแบบเนี้ยถ้าสมมติแบบม็อบนะครับสมมติว่าม็อบ กับตัวของอ่ามูลจระเข้ผมเนี่ยมันพีชีพติดใส่ตัวตึงอ่ะ เออนะครับถ้าสมมติมันติดใส่ตัวตึงเมื่อไหร่เนี่ยไอตัวเปาะๆมันอยู่เยอะนะครับมันก็ทำให้ทีมเนี่ยอาจจะแพ้ง่ายขึ้นก็ได้นะ อ่าแต่ว่าเขาดูจะจัดตัวล่อซื้อเยอะอยู่เหมือนกันครับอันนี้ขึ้นอยู่กับบอลนี่สุ่มไปแล้วเมื่อกี้เห็นเลยครับ สุ่มไปแล้วครับ ทำไมดูเหมือนเอฟเฟกต์มันเป็นสีขาวๆเอ๊ะยังไง โอ้โหทำไมโหดได้เบอร์นี้ อ่าน่าจะสู้ยื้อกันนานหน่อยนะเพราะว่าทีมเขาเนี่ยมีตัวเปราะเยอะนะครับมีตัวเก่าเยอะนี่เราเห็นโอ้โหเอฟเฟกต์นี่นี่เอฟเฟกต์โยนไปโยนมาโยนหน้าโยนหลังเห็นเลยครับอ่าโยนหน้ามาจากมูลจระเข้ที่ตายนะครับโยนหลังมาจากม็อบแต่เอฟเฟกต์มันคล้ายกันมากจริงๆนะ อ่ะนี่ดูเอาครับ การเลือกใช้ Ranger นะครับอย่างที่ผมบอกนะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะ เอาออกบ้างก็ได้นะ Ranger บางตัวเนี่ยในลีกระดับนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดอ่อนของทีมนะครับที่กลายเป็นตัวแจกแร่ไปโดย ปริยายนะครับ นี่เป็นไงอ่าแม้ว่าเราจะไม่เห็นนะครับว่าแบบเอ้ยอัตราการติดหยุดห้าวินาทีในเกมเล่นเองนะครับหรือว่าตัวอื่นเนี่ยเป็นยังไงนะแต่เอฟเฟกต์นะครับในส่วนของฟรีที่สองครับแล้วก็รอบสังหารถือว่าเฮ้ยค่อนข้างจะชัดอยู่เหมือนกันนะนี่ครับอ่าให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันนะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจอนะครับในลีกของผมเนี่ยอันนี้คือน่าจะตกมาจากแถวๆอ่าปลายปลายนะต้องใช้คำว่าปลายปลาย Master หนึ่งนะครับกับต้นต้น Master สองเนี่ยเราจะเจอทีมแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็คือไม่ใช้ตัวของเอเลนเป็นตัวชนใกล้นะครับก็เจอตัวนี้อ่าบาลเมกลครับส่วนตัวม็อบก็เห็นเยอะนะครับถือว่าเห็นค่อนข้างจะเยอะมากอัตตีทิ้งท้ายกันที่ทีมนี้ ตึงทุกทีมครับ อ่าแต่ว่าขึ้นอยู่กับเขานะครับว่าเขาจะจัดตัวรอบข้างมา combo คือบางคนเนี่ยเน้น combo มากเกินไปโดยที่ไม่ได้ตัวไม่ได้ดูพื้นฐานของ Ranger นะครับว่าพื้นฐานของ Ranger เนี่ยบางตัวมันแบบมี combo ก็จริงแต่ถ้าเกิดมันยืนไม่ได้เลยหรือ skill แบบไม่ไหวแล้วเนี่ยบางทีมันก็จะเป็นจุดอ่อนนะ คือระดับของ Ranger มันมีอยู่จริงนะครับโอ้เนี่ยผมเห็นขาวๆสุ่มไปนะ ผมไม่รู้ว่าเป็น เอฟเฟกต์อะไรนะครับ อ่า พี ชีพสองก็อยู่ในความสามารถเก้าดาวนะของพวก บากิโอลิเวอร์ อ่าแบบนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะแต่ผมไม่มีตัว reset แล้วนะครับไม่อยากเปลืองนะไม่อยากจะเปลืองของนะครับ ก็สุ่มได้อันไหนก็ใช้อันนั้นไปนะ พี สิบสองก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยน่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะเพราะว่ามีน้องๆหลายคนเนี่ยก็งงว่าพี่ ผมไม่เห็นมีตัวไหนเนี่ยมี พี สิบสองเลยอ่าเพราะว่าน้องอาจจะไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาได้ พี สิบสองในความสามารถเก้าดาวอย่างเงี้ยอ่ามันอยู่ในบางตัวนะมันก็เลยอาจจะสุ่มตัวบินตายได้เลยนะครับเราจะเห็นมากขึ้นแล้วนะครับว่าเฮ้ยไม่ใช้ตัวกันบินนะครับแต่ปรากฏว่าตัวบินเนี่ยตายเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเควันนี้ทดสอบกันประมาณนี้อ่าอันนี้ทดสอบให้ดูเป็นทางเลือกนะอ่านะครับไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยจะต้องทำขึ้นมาเป็นตัวหลักจะต้องทำตาม TKrangers นะครับแต่ผมเนี่ยเลือกจับ Ranger แล้วมาใช้ประโยชน์ในจุดที่มันเก่งนะครับอย่างตรงเนี้ยถึกนี่แบบไม่ได้คาดหวังอยู่เหมือนกันนะด้วยความที่ว่าเป็นธาตุไฟนะครับแต่ว่าในเดือนตอนที่มันมาเนี่ยผมไม่ตีกับลุงยุทธแล้วแบบผมรู้สึกว่าผมใช้เต็มทีมนะแต่ลุงยุทธเนี่ยใช้มูลราชาจระเข้เก้าดาว max กับไก่ทองเก้าดาว max ผมแพ้นะครับใช้ทีมหลักทีมเต็มๆเนี่ยไปตีนะปรากฏว่าแพ้นะครับเพราะว่าตัวนี้แบบเฮ้ยดูมันถึกพิเศษแล้วข้ามเดือนมาแล้วเนี่ยยังถือว่าถึกอยู่นะส่วนที่เหลือก็เป็นองค์ประกอบแล้วล่ะผมก็ใช้เป็นทาง combo นะเพราะว่าได้หยุดห้าวินาทีด้วยนะครับแล้วก็ พี ยี่สิบสองก็อย่างที่เห็นนะครับว่านำไปใช้ร่วมกับตัวม็อบกลายเป็นว่าดีเลยครับค่อนข้างจะดีอยู่เหมือนกันนะอ่ะก็เป็นทางเลือกที่นำมารีวิวให้ดูกันนะครับอันนี้คือหมายถึงตัวแบบในอดีตหรือในอนาคตเลยนะว่าการจะจับ Ranger มาใช้งานเนี่ยถ้าเรารู้วิธีการใช้งานมันอย่างจริงจังเนี่ยเราสามารถที่จะจัดทีมไม่เหมือนชาวบ้านก็ได้นะแล้วก็โหดได้นะครับอ่านี้ก็แนะนำกันนะอ่าให้ฝึกทดสอบนะครับแล้วก็ใช้งานดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะทิ้งท้ายกันด้วยเพจซื้อขาย ไอ ดี เกม Line Ranger นะครับ พี เอ็ม อาร์ จี ของน้องภูมินนะอ่าอยากได้ ไอ ดี หล่อเท่นะครับก็ไปหาดูกันได้นะครับคู่เทพที่ยังโหดๆใช้งานโหดๆมีเยอะครับอ่ายังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปให้ดูนะครับว่าอ่าว่าผมจะจัดอันดับคู่เทพโคโรโบเนี่ยเป็นยังไงบ้างรวมถึงแสงมืดนะครับที่มันยังใช้งานได้ดีหูมีอีกเพียบเลยนะครับก็ไปหาดู ไอ ดี กันได้นะหรืออยากจะได้อ่าแบบออเดอร์นะครับก็ทักแชทสอบถามไปที่เพจของ พี เอ็ม อาร์ จี ของภูมินนะก็เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับแล้วก็ไปเลือกซื้อหา ไอ ดี นะครับมาเล่นอ่ามาใช้งานกันได้เลยนะครับอ่ะส่วนวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันอ่าเกม Ranger มีอะไรให้ทดสอบมีอะไรให้เล่นมีอะไรให้น่าสนุกอีกเยอะนะก็แนะนำว่าฝึกเล่นทดสอบจะดีที่สุดจะทำให้เราเนี่ยเก่งได้ค่อนข้างจะไวนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ